แต่อำเภอจำนวนมากบอกว่ากกตบอกให้ปล่อยผ่านมาปล่อยผ่านมาเลยไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องปล่อยผ่านไปแถมไม่พอมันมีเรื่องที่มันมีคลิปหลุดออกมานะครับเขาไปคุยกันถึงขนาดว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกมีคำสั่งมาแล้วให้ปล่อยผ่านสวชุดนี้มีคำสั่งระดับสูงมากลงมาบอกว่าจะต้องใช้สวชุดนี้ ผ่านสีบางสีเพื่อที่จะให้ไปจัดการกับสีบางสี
อ๋อ อ๋
เออ
ไอ้นี่มันลุกลามไปกันใหญ่
อ
มากกว่านั้นเนี่ย ที่หลายๆกระแสบอกมาเนี่ยมันเป็นร้อยอะครับที่มันเลือกแบบ
อืม
โอ้
เดียวกันนะ
แล้วแบบนี้มันถือเป็นหลักฐานได้ไหมล่ะคะอาจารย์
สำหรับผมนี่ถือเป็นหลักฐานได้แต่ว่า เราไม่ได้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่อะครับ
อืม
กกตเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
อืม อืม
กกตก็ตัดสินดีนะครับ
ต้องถามกกตอย่างนี้
ไม่ใช่ทั้งนั้นอะไรก็ไม่ได้ฮะ
ว่าแบบเนี้ย ถือเป็นเหตุอันควรสงสัยหรือเหตุอันควรเชื่อได้หรือยัง
เออ
อืม
อันนี้ต้องกกตเป็นตัววัดอะครับ
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่า คนแทบจะทั้งประเทศ ถือว่ามันเป็นหลักฐานอันควรสงสัย เป็นเหตุเป็นเหตุอันควรสงสัยเป็นเหตุอันควรเชื่อได้ละ
อืม
อืม
ซึ่งหลายคนก็มองว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ย กกต.ก็ควรที่จะเลือกใหม่ไหม ให้เป็นโมฆะไหม แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งมองว่า แล้วมีอะไรรับประกันว่าถ้ามีการเลือกใหม่เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นหรือหนักขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้ท่านอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
คือ เอาล่ะเราไม่ได้พูดแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดการเลือกนี้เป็นโมฆะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมเรียนแบบนี้ว่า เราไม่สามารถไปย้อนทวนเริ่มระดับอำเภอกันได้ใหม่
อืม
แต่ถ้าถามว่าถ้ามันเริ่มใหม่หรือมันมีกระบวนการที่เราจะต้องเริ่มจริง
อืม ค่ะ
อะไรที่จะทำให้มันสุจริตเที่ยงธรรมไปกว่านี้
อืม
หนึ่งการทำหน้าที่ของกรรมการตั้งแต่ระดับอำเภอ มันต้องเข้มงวด และต้องเด็ดขาดครับ คือต้องตรวจและต้องไม่มีโพยเลย พบโพยจากใครคนนั้นต้องไม่ได้เข้าสู่กระบวนการเลย
อืม
และในระหว่างเลือกถ้าสองคนไปห้องน้ำพร้อมกันไล่ออกไปทั้งสองคน
เออ
คือกรรมการเนี่ยต้องเข้มงวดนะครับและเด็ดขาดในทุกๆขั้นตอน
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพิจารณา ในส่วนอำเภอใดที่บอกว่าไม่มีความสุจริตไม่มีความเที่ยงธรรมตัดอำเภอนั้นทิ้งเลย
เอออย่างเงี้ยเออได้อย่างเงี้ยเออ
คือมันต้องไล่มาตั้งแต่ชั้นอำเภอครับแล้วมันต้องไล่ในที่ที่เลือกกันเอง
อืม อืม
มารอจนกระทั่งมาถึงชั้นประเทศแบบนี้มันไม่ได้แล้วครับมันสายไปแล้ว
อืม แม้ว่าจะเป็นการ
กกต เนี่ยรอมาจนกระทั่งมาถึงระดับประเทศ
อืม ค่ะ
นี่ผมยังไม่รู้ว่าจริงเท็จนะครับฟังจากเจ้าหน้าที่ในระดับอำเภอมา ในหลายอำเภอมากก็ไม่ถือได้ว่าระดับอำเภอทั้งประเทศอ่ะ แต่ฟังมาหลายอำเภอก็ไม่ค่อยสบายใจถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงกกตก็ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนะครับ
อืม
ท่านทั้งหลายบอกว่าเพราะกกตบอกให้ปล่อยผ่านมาปล่อยผ่านมา
ใช่ครับ
อันนี้ผมไม่รู้จริงเท็จนะ
นั่น
แต่อำเภอจำนวนมากบอกว่ากกตบอกให้ปล่อยผ่านมาปล่อยผ่านมาเลยไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องปล่อยผ่านไป
อืม
อ้าว
แถมไม่พอมันมีเรื่องที่มันมีคลิปหลุดออกมานะครับ
ครับ
เขาไปคุยกันถึงขนาดว่าเฮ้ย ไม่มีปัญหาอะไรหรอก มีคำสั่งมาแล้วให้ปล่อยผ่านสวชุดนี้
นั่น
ครับเออผมก็ได้ข่าวครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
มีคำสั่งระดับสูงมากลงมาบอกว่าจะต้องใช้สวชุดนี้ ผ่านสีบางสี
อ้าว
เพื่อที่จะให้ไปจัดการกับสีบางสี
อ๋
เออ
ไอ้นี่มันลุกลามไปกันใหญ่นะครับ
อ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> อ๋อ
แบบนี้ถ้ามันค้นไม่พบหาไม่เจอ มันทำให้สวในต่างร้อย
อืม
แล้วมันก็มีมลทินติดบรรดาท่านทั้งหลายที่จะเข้ามาเป็นสวเพราะว่า คือเอาล่ะเราก็ต้องเชื่อเป็นเบื้องต้นว่าท่านสุจริต แต่ว่าเมื่อมันมี ข้อท้วงติงมากมาย มีหลักฐานค้านจำนวน มหาศาล มันจะให้คนคิดได้อย่างไรครับว่าท่านสุจริตจริงท่านคนไหนที่เที่ยงธรรมจริง
อืม
คนเขาอาจจะบอกว่า
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านั้นน่ะไม่เห็นมีใครสักคนน่ะเชื่อไม่ได้สักคนเลย การทำหน้าที่มันก็จะเสียไปนับตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ทุกๆคนถึงได้บอกว่ากกตลองไปหาหน่อยได้ไหม ก่อนที่จะประกาศผลเนี่ยไปจัดการให้มันอย่างน้อยพอเชื่อได้ว่า จำนวนมากมันสุจริต จำนวนเยอะมันเที่ยงธรรม
ค่ะ
ไอ้เป็นจำนวนน้อยที่มันไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมจะได้จัดการเอาแก้ๆออกไปสักหน่อยเนี่ย ไม่อย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติประกาศผลแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีอยู่แค่สองทางที่เป็นไปได้
ค่ะ
หนึ่งคนก็จะไปร้องศาลให้เป็นโมฆะ สองคนก็จะไป แจ้งความเอาผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของกกต
ครับ
อันนี้ก็
อืม
มันก็ไม่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติทั้งสองแบบครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันมีตัวอย่างแล้วทั้งสองอย่างนะครับจำได้ไหมครับคุณแอนท่านมนวิทย์ว่าครั้งหนึ่งการเลือกตั้งสส หันคูหาซ้ายหันคูหาขวามีคนไปส่องได้ ศาลวินิจฉัย และตัดสินว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะเพราะอะไรเพราะมันไม่เป็นความลับ
ใช่ครับ มองข้างหลังยกทั้งคณะเลยเลิกใหม่เลย
เลือกกันใหม่หมดนะ
ก็ติดคุก
เออเออ
หน่วยเลือกตั้ง
ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่
มีเก้าหมื่นกว่าหน่วยนะครับ
ใช่ฮะ
ไม่รู้เกิดแบบนี้ที่กี่หน่วยเลือกตั้งนะกลายเป็นเลือกตั้งเป็นโมฆะเลยนะครับ
เออ เออ
อืม
นั่นเคยมีละเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะทำให้การเลือกกันเนี่ยถ้าประกาศออกไปอาจจะเป็นโมฆะนะ
อืม
อืม
สองมันก็มีตัวอย่างแล้วนะครับกกตสามท่านไปติดคุกจำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ค่ะ
พี่วาสนาครับผมจำได้
คราวนี้ ใช่ถูกต้อง
ครับ